กูเมื่อยแล้วมึงอีกดีวะ อ่า โอเคโอเคนะอาจารย์นะสุดยอดแล้วนะครับ
เอ้าพอ
เออ
มื่อนี้คือว่าเขามีกลุ่มเปียดอยู่
เอาวิปิดออกพี่น้องหรอ
เอ้า
มันแบบกล้องใส่ไอ้อยู่
แม่น สามมือเหมา
สามมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่าไม่รู้
เออ
สามมือเหมา
สามสามบ่เป็นจาม
เออ
อืม
อ่า
เออ
สามร้อย
สามร้อย
ห้าสิบเก้าบาท
สี่สิบห้าบาท
อันเดียวกัน
บ่หูจักพ่อแหลมจัดการเจ้าบาทดูพอ
มาทำการบ้านการอย่างนั้น
เออหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
อ่า
เฮ้ยผู้จักผู้จัก
เรียนเชิญพี่น้องของคุณเลย
เอ้าไปตีมันคือว่าหนักว่ะ
แหลม
ต้องพอแหลมตี
ก็
ตีมีเทคนิคก็
เออ
ไปทางไหนก่อน
อย่าไปตีแห้งหลายเลยสมองยังนั่นอยู่ แม่มึง
ติดกันบ่
นั่นคือดังดี
เห็นว่าจังสี่เห็นว่าจังสี่สมองหลายหลายเลยพี่น้องตื่นเช้ามาออกหอดตาบอกว่า
เอ้ย
โอ้ยอันนั้นมันขี้ตา
นี่
มันบ่เป็นสมอง เออ
เป็นไรพี่น้องเอ้ยมีแห้งสบู่ทุกคนเนาะ
เอาขันบนบ่อยู่ดีนี่แห้งบนจิมาทางจอกก่อยแก่ๆฟังล่ำหยังอยู่นี่บัดเนียว
นะ เอากูถามข่าวพี่น้อง
กันนั่นแล้ว
ปอบกินเสียนมึง
เพิ่นถามเข้ากันเฉย
อุ้งอิงออกแล้ว
โอ้ย
ๆว่าไม่กัน
มึงไม่ต้องพูด
ผู้ใดอีกผู้ใดอีกประกาศได้ไหม
นะ
องค์เอาองค์แหลมเนี่ย
อุ้งแหลมเหรอ
เอาเพลงอย่างต่อ
ค่ะ
ละ
อัน
อัน
รัตนาพรค่ะรัตนาพร
เอาเพลง
รัตนาวอนฟอน
สามสามรัตนาพร
รัตนาฟอนวอนวอนแฟน
โอ้ยมึงไม่ต้องพูด
นะ
พรแวน
ของข่อยกับมาเลยนี่คือซื้ออัลบั้มชุดข่อยกับคล้ายๆกันกับของกีฬา
ตัวจังไหนยายเบิร์ด
วางไหน
จอห์นฟอนวอนแฟน
เออคืออยู่
ทุกรักวันหวานกระทึก
ไม่ต้องพูด
รัตนพรวอนแฟน
ของเฮากับมีเรา
จาก
บอล
เพลงไหน
ว่านอนวอนแฟน
เออแมนคือไป
ไอ้ย่าออกน้ำเพลินนะเปียง
อันนี้เด้อีหยังวอนแฟนเนี่ย จุดจีวอนแฟนบ่
เอาแม่
จุดกี่
เนี่ยวอนแฟนด้วยกันไหม
เนี่ย
อ่ะยืนงงกันหมาขี้เหื่อนบอกปอบอะไร
นาน
ยิ้มลูกเดียวแล้วคนนิสัยดีเลยนี่
กูบอกแล้วเวลาแม่มขอดมาแม่มยุ่มครับพวด
บ่แมนอย่างนี้ให้ถามเลยต่อคนจะได้เกิดมาเพียงหน่อยแต่ว่าแฉวมาหลายแถว
ฮะ
เออ
เรียกว่านะ
ยิงแขวผมดู
บักบ่มีแฉวกับบ่มี
โอ้กูหูแล้ว
มากูขอแฉวมึงมาให้บักนี่ซะมา
มันเกิดวันจันทร์นี่นี่
มันเป็นหยัง
เอาคือว่าสั่น
แขวเหลืองเหลือง
โอ้โห
โอ้คนเป็นเกิดวะ
มันจันทร์มันสีเหลืองมันบ่
เออ
คอยเกิดวันหนังไอ้
เฮ้ยมึงบ่มีแขว
มึงน่ะเกิดวันแม่มึงตาย มึงเกิดมาปุ๊บแม่มึงตายปั๊บเลย
อ้าว
นี่สิจำกองลำได้บ่บัดนี้ สู้เขาลูกสู้เขา สวดเด้อ ส่วนจังใดเพลงเก่าของลูกเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเขามาเด้อพี่น้องเด้อ
มือสิบนิ้วรัตนพรอ่อนไหว แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แม่จ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใดเอ ลำได้บอกผู้สอนบ่ได้เมียนอาจารย์ตามนักเรียนผู้เขียนก็ลำสิ่งทางสอนห้องดอกใจแค้นสมมาตรแม่นได้เรียนโอดอกทางเสียนจังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศีลยังไหวบนคุณครูผู้อยู่ทรง ศีลยังไหวบนคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้แฟนเหนือใต้ให้ซอยแยงเพื่อเห็นแจ้งเปิดทางว่าที่มัวมองเป็นคมทรัพย์ดังทองพ่อประคองครอบครัวได้ จะอย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนคำคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะขึ้นหิ้งบูชา อาชีพหมอลำจะขึ้นหิ้งบูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนแฟนลางขอเคียงข้างแฟนทุกที ขอเคียงข้างสมใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองละวันใหญ่ให้มาถึงถึงทางหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาผ่อน ให้เงินทองดอกมา ผู้ว่ากันง่ายได้เงินเหลือใจดอกอยู่เบอร์รวยสุมือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนจ้าให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตายเจ้าภาพศรัทธาดำดงเจริ ญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชายขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอ ดอกความพาเด้อลุงป้าจะพาดใหญ่อย่าลืมหลงขอให้หนูยังคง กำใจแฟน บ่มีเสีย
ยายแนบยายแนบ
เอาต่อเลยครับมวนต่อ
มิจับ
อ๋อมันจะเสื่อมคอนเสิร์ตเนาะ
เออ
อ๋อเชื่อมกันบ่
เอา
กันถอดไป
เสื่อมนี่ใส่น้ำตาลนะมาฮึ
โอ้ยเสื่อมดนตรีบักเป็ดพ่อรอมึง
เอาติ
ฉันเอาไปให้แม่มึงกินเงาะ
<laughs>
กับผู้ร่วมเดินทางให้การสนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ผู้ใดเนี่ยล่ะ
ปีนี้หัวหน้าว่าผู้ใดผู้ใดโฆษณาผู้สนับสนุนบ่ถือโดยเฉพาะตลก
เออ
หาค่าตัวพันหนึ่ง
ว่า
ผู้ละพันหนึ่งติดเลย
เออ
กูว่าว่าช้ากูว่ามีแขวกูว่าว่าดอก
กูกูสิเว่าอันทั้งล่างดอกมันเว่าไงดี
เออ
เอา
ว่าจังไหน
เออ
คันคันลาเว่าถือเลย
เดี๋ยวหลังเราถือกระตื้มให้อีก
เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ต่อไปอีก
ก็เอ็มร้อยห้าสิบ
บอกว่ามันมีสโลแกนมันกู
เอ็มร้อยห้าสิบ
เออ
ชีวิตเกินร้อย กูได้อยู่ได้ขาโตกู
บอก ก้อนหนานั่นก้อนหนานั่น
บ่ เอ็มร้อยห้าสิบคันว่าเปิดขวดก็กินบ่ได้นะ
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
อ่า
เครื่อง